พวกเราทั้งหลาย ได้นำพืชพันธุ์ ธัญญาหาร มาประมาณนับร้อย แห่เวียนสามรอบ เข้าสู่พิธีการ ครั้งนี้กวนเป็นข้าวทิพย์ มีรสโอชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เราทั้งหลาย ขออัญเชิญเหล่าเทพเทวา โปรดได้โมทนา บุญครั้งนี้ด้วยเถิด ขอกุศลจงเกิดมี แก่พวกข้าพเจ้า และเราทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผู้ส่ง
เดินมา เดินมา
ก่อน
เดินยังเดิน
อ่ะบรรเลง
โอ้ มันข้าทุ่มทุ่ม
โอ้ จะแต่โมมือกลอง
อาเมียนาจางอาจำไร ไรเอ่ยกี่ลูยา ถ้าอาสไรไว้เนียง กระหม่อมเนียงเจตาเสง ละเนียงเจตาตนอม ละเรียงกาโอ้ยซ้อมเน กระหม่อมเนียงละออกจากไตร เจ๊ เจ๊ บาง ល្អបងដាំពូរមួយ តអស្រីវើយនាងស្រីបង។